สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า กันอีกครั้งนะครับ พิธีบัพติศมาในน้ำเป็นภาพคนบาปได้เกิดใหม่ บริสุทธิ์ ดีพร้อม ร่วมเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระเจ้าผู้บริสุทธิ์ ดีพร้อม การบัพติศมาในน้ำเป็นการประกาศความเชื่อที่มีพลังมหาศาล ว่าฉันได้อยู่ในพระคริสต์เป็นชีวิตนิรันดร์ พระคริสต์ได้อยู่ในฉัน เป็นความหวังแห่งเกียรติสิริ ความจริงในโลกวิญญาณที่มองไม่เห็น จับต้องไม่ได้ คือก่อนที่พระคริสต์จะสามารถเข้ามาอยู่ในฉันได้ ตัวฉันต้องสะอาด บริสุทธิ์ดีพร้อมก่อน จึงจะสามารถย้ายสำมะโนครัวเข้าไปอยู่ในพระคริสต์ได้ แล้วจากนั้นพระคริสต์ก็จะเข้ามาสถิตอยู่ด้วย ซึ่งการทำให้ตัวเองสะอาดบริสุทธิ์ดีพร้อมนั้น มนุษย์ไม่สามารถทำได้ด้วยตัวเอง ไม่มีปัญญาทำเองนะครับ ต้องเกิดใหม่เท่านั้นโดยผ่านทางความเชื่อในพระเยซูคริสต์ ในพระธรรมโคโลสีบทที่หนึ่ง ข้อที่ สิบสาม ถึง สิบสี่ ได้บอกว่า เพราะพระองค์ได้ทรงช่วยเราให้พ้นจากอาณาจักรของความมืด และทรงนำเราย้ายเราเข้ามาสู่อาณาจักรของพระบุตร พระเยซูคริสต์ที่รักของพระองค์ ในพระบุตรพระเยซูคริสต์เราได้รับการไถ่บาป ชำระให้สะอาดบริสุทธิ์ และได้รับการอภัยโทษบาปทั้งสิ้นที่เราทำ เราได้รับการไถ่หมดเวรหมดกรรม เพราะได้อยู่ในพระคริสต์ ไม่ใช่เพราะการประพฤติดีหรือการกระทำใดๆ การบังเกิดใหม่คือการย้ายจากที่อยู่เดิมในอาณาจักรแห่งความมืด มาอยู่ในบ้านใหม่ คืออาณาจักรแห่งความสว่าง หรืออาณาจักรแห่งพระบุตร ก็คืออาณาจักรสวรรค์ อาณาจักรพระเยซูคริสต์ เพราะฉะนั้นขณะที่รับบัพติศมาในน้ำอยู่นั้น จงมองให้เห็นเถิดว่า ฉันอยู่ในพระคริสต์ เป็นชีวิตนิรันดร์ พระคริสต์อยู่ในฉัน เป็นความหวังแห่งเกียรติสิริ ฉันเป็นผู้ชอบธรรม บริสุทธิ์ ดีพร้อม บริสุทธิ์เหมือนพระองค์ ดีพร้อมเหมือนพระองค์ ไม่มีใครแยกเราออกจากกัน เพราะความรักของพระองค์เป็นนิรันดร์ที่มอบให้กับฉัน เป็นวิญญาณเดียวกันกับพระองค์ ฉันเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระองค์ ฉันซ่อนอยู่ในพระองค์ตลอดไป ฉันอยู่ในพระคริสต์ พระคริสต์อยู่ในฉัน เราเป็นหนึ่งเดียวกัน ตั้งแต่บัดนี้จนนิรันดร์ พระเจ้าอวยพระพรครับ